สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชสา ธนสินเจริญ เลขประจำตัว 5401001622097 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาตกแต่งชิ้นวางเท้าเพิ่มค่ะด้วยโปรแกรม solidworks นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็เปิดโปรแกรม solidworks ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดงานนะคะจากที่เคยมีอยู่แล้วค่ะ เป็นชิ้นวางเท้าอันเดิมนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะปรับมุมมองค่ะ เป็นแบบ Front Plane นะคะ จากนั้นเราก็ทำการสเก็ตค่ะ โดยสร้างสี่เหลี่ยมนะคะ แบบ Corner Rectangle นะคะ สร้างขนาดเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ กำหนด Smart Dimension นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับ 6 คูณ 10 นะคะ ระยะห่างนะคะ จากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ ให้มีขนาดเท่ากับ 2 ค่ะ และจากจุดนี้นะคะ ไปยังจุดนี้นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับ 1 ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ extrude cut นะคะ extrude cut มีขนาดเท่ากับ 1 ค่ะ ตกลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสร้างแกน ด้วยโปรแกรมด้วยเครื่องมือ Axis นะคะ เลือกแบบ two point นะคะ กดตกลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใช้โปรแกรม Linear Pattern นะคะ ทำการกดอันนี้เป็น Feature to Pattern นะคะ แกนอันแรกเลือกเป็นด้านขวานี้ค่ะ แกนอันที่2เลือกเป็นแกนกลางนะคะ แล้วก็กดแบบ Reverse ค่ะ อันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น 7.2 อันนี้ 10 จำนวนเท่าเดิมค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น 12.5 นะคะ ค่ะ สักครู่นะคะ แล้วเราก็จะเลือกออกนะคะ โดยเลือก 16 อันตรงกลางออก โดยการคลิก แล้วก็กดตกลงนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการสร้าง plane นะคะ โดยที่เข้าไปที่คำสั่งนี้ค่ะ Reference Geometry นะคะ กดไปที่ plane ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ plane ก็คือพื้น เลือกพื้นตรงนี้หนึ่งที่นะคะ แล้วก็เลือกแกนค่ะ กดตกลง ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาสร้างด้านข้างค่ะ นะคะ กด Space Bar หนึ่งทีนะคะ แล้วเลือก Normal to ค่ะ แล้วเราก็จะทำการสเก็ตนะคะ เพื่อสร้างด้านข้าง ไปที่ Center Line ค่ะ สร้างสี่เหลี่ยมนะคะ ด้วย Center Rectangle นะคะ กดตกลง กำหนด Smart Dimension ค่ะ ให้อันนี้มีขนาดเท่ากับ 12 นะคะ ส่วนอันนี้มีขนาดเท่ากับ 80 ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำการ extrude มันขึ้นมา extrude 3 ค่ะ extrude แล้วนะคะ ก็จะลบคมค่ะ ด้วย fillet นะคะ 1 ค่ะ เราก็จะเลือกนะคะ หน้านี้ แล้วก็กดตกลงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง mirror ค่ะ เพื่อ copy ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ mirror อันนี้นะคะ เพจเลือกเพจนี้ เพจนี้นะคะ ส่วนงานเลือกอันนี้ค่ะ เลือกให้หมด หรือถ้าไม่หมดก็เดี๋ยวไปเสริมเอาด้านหลังได้นะคะ ค่ะ กดตกลงนะคะ แล้วก็จะหันมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง ก็คืออันนี้จะมีเหมือนกันทั้งสองด้านแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะ fillet เหมือนกันค่ะ fillet อันนี้ใช้รัศมีเท่ากับ2นะคะ fillet ส่วนต่างๆที่เหลือ กดตกลงนะคะ ให้กด Feature Expert เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ คราวนี้ก็จะ fillet ครบทุกมุมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการใส่สีค่ะ ก็เลือกนะคะ เลือกทั้งหมดค่ะ เลือกตั้งแต่ ขั้นตอนการทำอันแรกเลยนะคะ กดปุ๊บ กด Shift แล้วก็เลือกจนอันสุดท้ายค่ะ จากนั้นก็ไปที่ตรงนี้นะคะ เป็นการใส่สี แล้วก็เลือกสีค่ะ กดตกลงนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ชิ้นงานวางเท้านะคะ ที่เพิ่มลายกันลื่นนะคะ และด้านข้างค่ะ ขอบคุณค่ะ